สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ยามค่ำๆนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สิบแปด นะครับ มีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้มีหน้าทองนะครับสองแท่นเข้ามานะครับ มีหน้าทองสองแท่นนะครับ เข้ามามีหน้าทองอ่าพันห้าเอนะครับกับอ่าไฟวนนะครับ ไฟวนจะเป็นอ่า ตัวนี้นะครับ ไฟวนพันสองนะครับอ่า หนึ่งพันวัตต์นะครับนี่ครับไฟวนนะครับนี่ครับ แต่ประดิษฐ์ไปแล้วนะครับ ประดิษฐ์ตัวตัวบนนะครับ หน้าทองหน้าขาวไปแล้วเหลือแต่หน้าทองนะครับ หน้าทองตัวนี้นะครับหนึ่งพันวัตต์ตัวนี้อยู่ที่หมื่นสองนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หมื่นสองนะครับ อ่าที่หมื่นสองนะครับ หูไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็พามาชมตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นอ่า power หน้าทองนะครับ ของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับโกซีรีนะครับอ่าพันห้าเอนะครับ ตัวนี้พันห้าเอนะครับ สามารถขับดอกยี่สิบเอ็ดได้นะครับ สบายสบายนะครับแปดดอกนะครับ แปดดอกหกดอกได้สบายนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ใครที่ยังเป็น เอฟ ซี ของหน้าทองนะครับ ไม่ห่างหายนะครับ ตัวนี้นะครับของนะครับน่าจะมือเดียวนะครับ ของนะครับแทบ เจ้าของเขารักษาดีมากนะครับนี่ครับ ตาก็ยังอยู่นะครับ ของประเทศไทยนะครับนี่ครับ อ่าเครื่องก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ยังสวยนะครับนี่ครับ สายก็ยังสายเดิมอยู่นะครับเนี่ยครับ สายแจ็คก็ยังเป็นสายไฟก็ยังเป็นสายเดิมอยู่นะครับนี่ครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็นโมโนนะครับนี่ครับ นี่ครับ channel ละสี่ดอกได้นะครับนะครับขั้วละสี่ดอกอัดลงไปเลยนะครับพันห้าร้อยวัตต์ A นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ โคตรสุดนะครับ ลูกค้านะครับ ใครที่เอาไปใช้งานนะครับเนี่ยครับ นะครับ ข้างในนะครับ แน่นตึกนะครับ เฟสก็จะเป็นของอ่า บี แซด นะครับ บี แซด นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ พวกบอร์ดพวกอะไรนะครับ ลูกค้านะครับ นี่ครับ นี่ครับบอร์ดเลี่ยมจัดนะครับเนี่ยครับ นี่ครับฝาบอร์ดฝาอะไรโหเครื่องนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อันนี้หม้อดันนะครับ นี่ครับ หม้อไฟนะครับนี่ครับคาปลาก็แปดตัวนะครับนี่ครับ พัดลมระบายความร้อนก็สี่ตัวนะครับเออสองตัวนะครับ แน่นๆนะครับนี่ครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เครื่องโคตรเดิมนะครับเนี่ยครับ เลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ นะครับ ใครที่กำลังมองหาขายในราคาอยู่ที่นะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ขายในราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเฟส บี ยู แซด นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้ขับ ยี่สิบเอ็ด ได้ แปด ดอกนะครับ สิบแปด ได้ แปด ดอกนะครับ สบายๆนะครับ ใครที่กำลัง สายรักหน้าทองนะครับเครื่องตัวนี้นะครับก็ยังสวยนะครับยังสวยนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับพี่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ถ้าเป็นอ่าพัน เอ จะอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเป็น พันห้า ตัวนี้ พันห้า เอ นะครับ ตัวแรงเลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สวยกว่าพัน เอ นิดนึงนะครับ ครับ ฝาหลังนะครับแทบไม่มีรอยนะครับ เครื่องยังสวยนะครับนี่ครับ ใครยังอนุรักษ์หน้าทองนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แรงๆนะครับ แรงๆนะครับพันห้าร้อย เอ หม้อแปลงโคตรใหญ่นะครับ หนักด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สายพวกสายไฟสายอะไรก็สายเดิมๆเลยนะครับ สายเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองอฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับขับอ่าสี่ดอกนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ มันสามารถขับได้ถึงแปดดอกนะครับ ผมขับสี่ดอกนะครับ เสียงกลางท่านล่างนะครับ เพราะเป็นระบบโมโนนะครับ ครับ ครับ อันนี้มิวนะครับเนี่ยครับ เม็ดเดียวนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ แรงๆนะครับ ครับ ข้างเดียวนะครับสี่ดอกนะครับ นะครับ เข้าเส้นเดียวนะครับ สัญญาณแรงมากนะครับ เครื่องนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับแรงๆนะครับ แรงๆนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแรงๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าพันห้าเอนะครับพันห้าเอนะครับ เดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับราคาอยู่ที่นะครับสองหมื่นบาทนะครับสองหมื่นบาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ของหายากนะครับพันห้าเอนะครับถ้าพันวัตต์อยู่ที่หมื่นสองนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ